เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่ ห้า ของบทที่ สิบสาม แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะลองทำการสร้างตัว dashboard เพื่อมาแสดงบนมือถือนะครับ ตอนนี้นะครับขอสรุปนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะดึงค่านะครับ จากตัวแปร value ตัวนี้นะครับ มาเก็บไว้บนคลาวด์ได้แล้วนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า แอล ดี อาร์ value นะครับ ในการที่จะใช้เป็นตัวลิงก์สำหรับเอาไปแสดงผลบน dashboard ของเรานะครับ ก็คือบนมือถือของเรานั่นเองนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับค่าในของส่วนของ Serial Monitor ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ แสดงค่าได้ตามปกติตามปริมาณแสงที่เข้ามาในเซ็นเซอร์ตัวนี้ถูกไหมครับนะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของตัวแปร แอล ดี อาร์ value นะครับ ก็ยังสัมพันธ์กันอยู่นะครับ โดยที่จะทำการดึงค่ามาจากค่าตัว value ตัวนี้ครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีถูกไหมครับนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวเรานะครับจะไปทำในส่วนของ dashboard นะครับ โดยลิงก์ค่าจากตัวแปร value ตัวนี้แหละครับนะครับ เพื่อมาแสดงบนมือถือของเรานะครับ เริ่มต้นนะครับทำการมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เข้ามาในส่วนของ Home นะครับนะครับ Device นี้เรา add แล้วถูกไหมครับ ในตอนที่ สาม นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Thing เราทำการสร้างจากคลิปที่แล้วนะครับ ในตอนที่ สี่ นะครับ ของบทที่ สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการสร้าง dashboard ครับ คือทำเรียงลงมาเลยนะครับ Device Thing Dashboard นะครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ create dashboard นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจอ dashboard มาให้เรานะครับ โดยค่า default ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอที่แสดงบน พี ซี นะครับนะครับ มีบน พี ซี นะครับ กับบนมือถือนะครับ ถ้าเราจะ switch layout ให้เป็นบนมือถือ เราก็คลิกตรงรูปมือถือตรงนี้นะครับนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน layout เป็นแสดงบนมือถือได้นะครับ ตอนนี้เราจะต้องการแสดงบนโทรศัพท์ของผมนะครับ เป็นบนมือถือนะครับ เพราะนั้นผมเปลี่ยน layout ให้เป็นบนมือถือของผมแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของ dashboard เราได้ด้วยนะครับธนา dashboard ละกันนะครับ ธนานะครับ dash B O A R D เป็นแบบนี้นะครับ ก็ rename ไปเลยนะครับ ก็เป็นชื่อธนา dashboard นะครับ เดี๋ยวมือถือของเราจะเลือกได้นะครับ ว่าจะดู dashboard ชื่อไหนนะครับ สมมุติว่าเรามี dashboard มากกว่า หนึ่ง ชื่อนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เพราะนั้นการตั้งชื่อเนี่ยก็ตั้งให้สัมพันธ์กับข้อมูลที่เราอยากจะดูบนมือถือด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิก add นะครับ แล้วก็มาเลือก widget นะครับ ให้ตรงกับตัวแปรของเรานะครับนะครับ เอาผมเลือกเป็น value อ่าเปลี่ยนเป็นเกรดแล้วกันนะเป็นเกรดมีเป็นชาร์ตด้วยนะครับอ่าผมเลือกเป็นเกรดก่อนนะครับ เป็นเกรดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว widget ของเราให้ชื่อว่าอ่าปริมาณแสงแล้วกันนะครับ ปริมาณแสงในห้องเพาะเห็ดนะครับ อ่าสมมุติว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เราเอาไปไว้ในโรงเพาะเห็ดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตัว widget ของผมก็ให้ชื่อตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ทำการลิงก์ตัวแปรนะครับ ที่เราทำการดึงค่าไว้นะครับ ที่ชื่อว่า แอล ดี อาร์ value นะครับ นี่ครับก็ดึงมาครับแล้วก็ลิงก์ไปนะครับ ครับ สังเกตว่า widget ของเรานะครับค่าเต็ม max เลยนะครับ เพราะว่าค่าของเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นค่า max ของเราเนี่ยจะต้องตั้งค่าให้สอดคล้องกับตัวแปรของเรานะครับ ผมตั้งเป็นสัก สามพัน แล้วกันนะครับ ค่าสูงสุดอยู่ที่ สามพัน นะครับ ค่าต่ำสุดอยู่ที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว widget ของเราก็จะสามารถแสดงปริมาณได้ตามค่าที่เรากำหนดไว้ค่าต่ำสุดและสูงสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ done ครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น layout ของมือถือถูกไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนให้มาอยู่ตรงกลางนิดนึงนะครับ widget นะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน นี่ให้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิก done แบบนี้นะครับ นี่ทีนี้ตัว widget ของผมก็จะแสดงค่าตามนี้นะค่าต่ำสุดคือศูนย์สูงสุดคือ สามพัน นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ โดยทำการดึงค่ามาทุกๆ หนึ่ง วินาทีจากตัวแปร value ที่แสดงตรงนี้นะครับ ในส่วนของ serial monitor ตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูในมือถือบ้างนะครับ ว่าไอหน้าจอตรงนี้จะไปโผล่ในมือถือได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Arduino IoT Cloud Remote นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า Arduino ไปนะครับ Arduino เนี่ยตัวแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ Arduino IoT Cloud Remote ตัวนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้งไปนะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วผมก็เปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ครับเขาก็มีหน้าจอนะครับ ต้อนรับนะครับ แล้วก็กด skip ไปได้เลยนะครับ continue นะครับนะครับ บังเอิญว่า ผมอะเคยเข้ามาแล้วนะครับ แต่ทุกท่านนะครับจะขึ้นหน้าจอตรงนี้ครับ พอ เข้ามาเสร็จนะครับ มันจะให้ล็อกอินครับ username password นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว username password ตัวเดียวกันกับ ที่เราใช้ในตัว ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวนี้อยู่นะครับ คือ ธนา up แปดหกสองสอง at gmail dot com นะครับ password ก็ตามนี้เลยนะครับ คือใช้ตัวนี้นะครับ add เข้าไปนะครับ อ่าผม add เลยนะครับ เป็นธนานะครับ แล้วก็ up นะครับ แปดหกสองสอง นะครับ at gmail นะครับ dot com แบบนี้นะครับ อ่า password นะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ password แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่า ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ ผมก็ทำการ sign in เข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ พอเข้ามานะครับ เราจะเจอส่วนของ dashboard นะครับ จำได้ไหมครับ ตอนแรกที่เราตั้งชื่อว่าธนา dashboard ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า dashboard ของเรามีหลายอันนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปดูได้ อันนี้อาจจะเป็นโรงเพาะเห็ดนะครับ โรงเพาะชำนะครับ โรงอ่า โรงไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ เพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีอยู่อันเดียวนะครับ ก็จะมีธนา dashboard นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ dashboard ที่เราออกแบบไว้นะครับ ก็จะมาโผล่ตรงมือถือของเราแบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมจะ add เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ add dashboard เพิ่มนะครับ ขอเป็นกราฟแล้วกันนะครับ เป็นชาร์ตแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวแปรตัวเดิมเลยนะครับ แต่เพียงเปลี่ยนเป็นกราฟนะครับ ปริมาณแสงนะครับ ปริมาณแสง แล้วก็ วงเล็บกราฟ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ add ตัวแปรเข้าไปนะครับ คือตัวแปรเดิมครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลายท่านอาจจะมีตัวแปรอีกหลาย ๆ ตัวแปรนะครับ ก็สามารถที่จะ add เป็นแบบนี้ได้ครับ เป็นแบบ spline หรือเป็นแบบลายก็ได้ครับ เราเลือกนะครับ แล้วก็ done นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นกราฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถปรับ movement ได้นะครับ ว่าจะจะให้มันไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ done นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้าออกไปนะครับ แล้วเข้ามาใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กราฟก็จะมาแสดง ตามที่เราออกแบบในส่วนของ dashboard ตรงนี้เหมือนกันเลยครับ ก็จะลิงก์กันแบบนี้ครับ โดยดึงค่ามาจากตัวแปรของเรานะครับ ที่อยู่ในตัวเซนเซอร์เข้าไปในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ นี่ผมก็สามารถที่จะ track ได้ว่า ปริมาณแสงในโรงเพาะเห็ดของผมนะครับ มีปริมาณเท่าไหร่ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยครับ จากกราฟตรงนี้นะครับ ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ครับ โดยที่มือถือผมก็ต่ออินเทอร์เน็ต ผมก็สามารถที่จะเข้ามาดู ตัวปริมาณแสงของผมได้ที่อยู่ในโรงเพาะเห็ดของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้าง dashboard แบบ read นะครับ ก็คืออ่านอย่างเดียวคือดึงค่านะครับ มาแสดงผลที่มือถือนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการสร้างสวิตช์นะครับ เพื่อควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ปลายทาง ของ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตรงนี้ด้วยนะอาจจะเป็น แอล อี ดี นะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ดวงนะครับ ผมก็จะสามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือผมได้เช่นกันนะครับ ก็คือเป็นแบบ write นะครับ อันนี้เป็นแบบ read นะครับ แบบ write ก็คือสั่งจากมือถือเข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวว่ากันต่อคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ